ขอบสนาม TOP10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 ดาวซัลโวตลอดกาลของฟุตบอลทีมชาติ อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับอันดับ 10 คินนาฟิรีทีมชาติมาลาวี 71 ประตู 115 นัดจริงๆแล้วอันดับ 10 มีอดีตนักเตะถูกบันทึกร่วมกันอยู่หลายคนเพราะมีสถิติยิงทีมชาติเท่ากันที่ 71 ประตูซึ่งหนึ่งในนั้นคือพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองตำนานดาวยิงจอมตีลังกาของทีมชาติไทยแต่ถ้าหากวัดจากจำนวนนั้นว่าใครน้อยสุดก็จะเหลือเพียงหนึ่งเดียวซึ่งเขาคนนี้เป็นอดีตนักเตะทีมชาติมาลาวีใช้เวลาทำ71 ประตูจากการลงเล่น 115 นัดส่วนพี่ซิโก้มากกว่าที่ 137 นัดแต่จริงๆแล้วฟีรี่กระโด่งดังในประเทศบ้านเกิดตัวเองมากกว่าเพราะรายการสำคัญก็ยังไม่มีส่วนร่วมสักเท่าไหร่แต่ทว่าฟีรีคนนี้เคยพามาลาวีคว้า trophy ฟุตบอลชิงแชมป์ทวีปแอฟริกากลางและตะวันออกไปแล้วถึง 2 สมัยด้วยกันอันดับ 9 บาซ่าอับดุลลาทีมชาติคูเวต 75 ประตู 133 นัดหากเป็นแฟนบอลยุคปลาย 90 แต่ปี 2000 คุณคงจะต้องเคยได้ยินชื่อบาชาอับดุลลาอดีตดาวยิงทีมชาติคูเวตผู้ซึ่งเคยบุกมาพังตะข่ายทีมชาติไทยถึงสนามราชมังคลากีฬาสถานมาแล้วซึ่งอับดุลลานับเป็นนักเตะที่สามารถยิงประตูให้กับทีมชาติคูเวตได้อย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะการแข่งขันรอบคัดเลือกรายการต่างๆไม่ว่าจะเป็นบอลโลกรอบคัดเลือกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกรวมถึงรายการในโซนแถบอาหรับก็ส่งผลให้เขาสร้างสถิติยิงให้กับบ้านเกิดเยอะสุดที่ 75 ประตูอันดับ 8 ซานดอร์คอกซิทีมชาติฮังการี 75 ประตูจาก 68 นัดนักเตะทีมชาติฮังการีในช่วงระหว่างปี 1948 ซึ่งพวกเรายังไม่ทันอยู่ดูแน่นอนและไม่รู้เลยว่าตอนนั้นแม่งเป็นวุ้นอยู่ที่ไหนแต่ทว่าคอกซิตนับเป็นผู้เล่นที่อยู่ในยุคทองของฮังการีรวมกับเฟเรนซ์ ปุสกัสโคตำนานของประเทศซึ่งในช่วงเวลานั้นคอกซิตมีส่วนสำคัญในการช่วยฮังการีไร้พ่าย 32 นัดติดต่อกันในช่วงเวลา 5 ปีซึ่งเขามีส่วนสำคัญในการพาบ้านเกิดคว้าแชมป์โอลิมปิกเกม 1952 ที่เมืองเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์ด้วยการยิงไป 6 ประตูซึ่งพี่แกสร้างสถิติการยิง 75 ประตูจากเพียงแค่ 68 นัดพร้อมกับการซัดแฮตทริกให้ฮังการีไปถึง 7 ครั้งอันดับ 7 เปเล่ทีมชาติบราซิล 77 ประตูจาก 91 นัดตำนานความเก่งฉกาจของเปเล่คงถูกกล่าวถึงไปจนทุลูชุลานเพราะนี่คือดาวเตะที่ว่าดีที่สุดในประวัติศาสตร์ลูกหนังโลกพร้อมได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่ยิงได้มากกว่า 1,000 ประตูซึ่งไข่มุกดำสร้างปรากฏการณ์ถูกเรียกติดทีมชาติบราซิลในวัยแค่ 16 ย่าง 17 ขวบในปี 1957 ซึ่งความทรงจำไม่มีวันลืมเลือนเมื่อเกมประเดิมสนามก็สามารถยิงใส่อาร์เจนตินาได้ทันทีถึงแม้จะแพ้1-2 แต่มันก็เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเพราะอีก1ปีต่อมาเปเล่มีชื่อติดทีมแซมบ้าลุยบอลโลกและก็คว้าแชมป์ได้สำเร็จด้วยการทำถึง 6 ประตูซึ่งหลังจากนั้นเปเล่ก็ช่วยบราซิลครองเวิลด์คัพบอลโลกได้อีกครั้งในปี 1962 และ 1970 พร้อมกับสร้างสถิติเป็นดาวซัลโวตลอดกาลแห่งทัพเซเลเซาอันดับ 6 ฮุเซนซาอีดทีมชาติอิรัก 78 ประตู 137 นัด หากพูดถึงอิรักพวกเราคงนึกถึงเรื่องสงครามเป็นอันดับแรกแต่กระนั้นพวกเขาก็ไม่เคยขาดแคลนนักฟุตบอลดีๆวัดได้จากทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่แวะเวียนมาฟาดแข่งกับไทยบ่อยครั้งเช่นเดียวกับนักเตะรุ่นเก่าสมัยยุค 70 ยาวมาถึง 90 ซึ่งถ้าหากเล่าเรื่องราวถึงอิรักยุคนั้นคงหนีไม่พ้นฮุเซนซาอิดอดีตยอดดาวยิงของประเทศที่ลงรับใช้ชาติมากว่า 130 นัดซึ่งเขาถูกเรียกตัวมาตั้งแต่อายุ 18 ปีและกลายเป็นกำลังหลักที่สร้างชื่อเสียงไปทั่วทวีปเอเชียด้วยการพาอิรักคว้าแชมป์กัลฟ์คัพ 2 สมัยรวมถึงการประกาศศักดาคว้าเหรียญทองเอเชียเกมในปี 1982 ซึ่งซาอีดเป็นผู้ยิงประตูชัยเฉือนชนะคูเวตไป1-0 ในนัดชิงชนะเลิศอันดับ 5 ก็อดเฟรซิตาลูทีมชาติแซมเบีย 79 ประตู 108 นัดไม่น่าเชื่อว่านักเตะจากทีมชาติแซมเบียจะมีชื่อติด list top five ของชาร์ตดาวซัลโวตลอดกาลเพราะนับเป็นประเทศที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมายทวีปแอฟริกาแต่ทว่ากอดเฟรซิตาลูคือคนที่ถูกยกย่องให้เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของแซมเบียและติด top 200 ของดาวเตะยอดเยี่ยมที่สุดของทวีปแอฟริกาโดยพี่แกเคยทำสถิติยิงประตูมากเกิน 100 ประตูในรอบปฏิทินเดียวเมื่อปี 1972 มากกว่าลีโอเนล Messi ซูเปอร์สตาร์จากบาร์ซ่าที่เคยทำไว้เมื่อปี 2012 แต่ถึงกระนั้นซิตาลูไม่ได้รับการบันทึกไว้เป็นสถิติโลกทางฟีฟ่าเพราะการแข่งขันส่วนใหญ่ที่เขายิงได้นั้นไม่ได้รับรองจากทางสหพันธ์ฟีฟ่าแม้แต่นิดเดียวอันดับ 4 คูเนชิเงะคามาโมโตะทีมชาติญี่ปุ่น 80 ประตูจาก 84 นัด ยอดดาวยิงแห่งแดนซามูไรที่หลายคนน่าจะพอได้ยินชื่อผ่านหูมาบ้างเพราะเขาคือหนึ่งในกองหน้าที่ว่ากันว่าดีที่สุดตลอดกาลของญี่ปุ่นและเป็นนักเตะที่จงรักภักดีเพราะเล่นเพียงสโมสรเดียวอย่างยันมาดีเซลซึ่งปัจจุบันก็คือเซซาโรโอซาก้าโดยคามาโมโตะสร้างชื่อเสียงกับตัวเองกระฉ่อนไปทั่วโลกเมื่อเป็นคนนำทัพจากแดนอาทิตย์อุทัยข้ามน้ำข้ามทะเลไปแข่งขันโอลิมปิกปี 1968 ที่ประเทศเม็กซิโกและสร้างประวัติศาสตร์พาญี่ปุ่นซิลเหรียญทองแดงพร้อมสถาปนาเป็นดาวซัลโวทัวร์นาเมนต์ที่ 7 ประตูซึ่งด้วยฝีเท้าอันยอดเยี่ยมเคยมีข่าวลือเกือบไปเล่นบุนเดสลีกาเยอรมันแต่ทว่าดันติดปัญหาเรื่องสุขภาพก็เลยค้าแข่งในบ้านเกิดต่อไปแต่ก็ยังคงเป็นเครื่องจักรถล่มประตูเสมอจนถึงขั้นติดชาร์ตดาวซัลโวตลอดกาลมาแล้วอันดับที่ 3 คริสเตียโน Ronaldo ทีมชาติโปรตุเกส 81 ประตูจาก 148 นัดหลังจากทำ2ประตูใส่อียิปต์ก็พุ่งขึ้นมากลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติเป็นอันดับที่ 3 ไล่อันดับ 2 อีกเพียงแค่ 3 เม็ดเท่านั้นซึ่งบอกได้เลยว่าคงไม่นานนี้ Ronaldo อาจทำได้ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกด้วยซ้ำหากว่ายังโชว์ฟอร์มสดขนาดนี้แต่อย่างไรก็ตามอาจจะให้ Ronaldo ขึ้นเป็นอันดับที่ 1 ต้องยิงอีก 28 ประตูคิดกันหยาบๆต้องให้แม่งยิงกับโปรตุเกสปีละ 10 ลูกเหมือนที่ทำได้ตลอด 2 ปีหลังมาซึ่งใช้เวลาอีก 3 ปีหากเขายังรักษาความฟิตและผลงานไว้ได้บางที่สถิติเบอร์หนึ่งเรื่องนี้อาจจะเป็นชายที่ชื่อว่าคริสเตียโน Ronaldo ก็ได้อันดับ 2 เฟรนปุสกัสทีมชาติฮังการี 84 ประตู 89 นัดนี่คือตำนานยอดดาวยิงที่ดีที่สุดแห่งวงการลูกหนังฮังการีเขาเป็นตำนานแห่งสโมสรฮอนเวฟและก็พาบ้านเกิดสร้างความไร้เทียมทานด้วยการถูกยกให้เป็นผู้พันพาบ้านเกิดปราบศัตรูที่ขวางหน้าทีมแล้วทีมเล่าซึ่งเขาคือผู้นำทีมชาติฮังการีในยุคทองไม่ว่าจะเป็นรายการอะไรทั้งอุ่นเครื่องภูมิภาคโอลิมปิกเกมที่ไปคว้าเหรียญทองในปี 1952 และรองแชมป์บอลโลกปี 54 เขาโชว์ความเฉียบคมในการทำประตูให้แฟนบอลได้เห็นมาแล้วทั้งนั้นซึ่งพี่แกมีค่าเฉลี่ยการทำประตูเกือบจะ1ลูกต่อเกมแต่น่าเสียดายที่ฮังการีเกิดเหตุทางการเมืองมีการปฏิวัติเกิดขึ้นในปี 1956 ซึ่งพลิกโฉมประเทศก่อนที่ปุสกัสจะโอนสัญชาติไปเล่นกับทีมชาติสเปนและทำประตูเพิ่มไปได้ก่อนที่ในเวลาต่อมาสถิติดาวซัลโวสูงสุดจะโดนทำลายในที่สุดอันดับ 1 อาลีดาอีทีมชาติอิหร่าน 109 ประตู 149 นัด ตำนานยอดดาวยิงแห่งทวีปเอเชียนามว่าอาลีดาอีเขาคือนักเตะที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมชาติอิหร่าน เนื่องจากไปถึงขั้นอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกและแฮร์ธ่าเบอร์ลินมาแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไรกันในนามทีมชาติ ซึ่งเพชฌฆาตแห่งตำนานเปอร์เซียเริ่มนับหนึ่งจากการทำประตูให้อิหร่านตั้งแต่ปี 1993 ก่อนจะโด่งดังสุดขีดในปี 1996 หลังยิงไปถึง 20 ประตู โดยเฉพาะการยิงใส่ทีมชาติไทยและซัด4ประตูพาบ้านเกิดถล่มเกาหลีใต้ 6-2 ในศึกเอเชียนคัพและหลังจากนั้นเข็มนาฬิกาก็เดินไปอย่างรวดเร็วจนอาลีดาอีพังงาดขึ้นมาเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลแซงหน้าเฟรนปุสกัสและถูกบันทึกไว้ว่าเป็นนักเตะคนแรกและคนเดียวของโลกในตอนนี้ที่ยิงประตูในทีมชาติเกิน 100 เม็ดและนี่คือขอบสนาม TOP10 คุณรู้จักคนไหนบ้างในลิสต์นี้โปรดเม้นให้พวกเรารู้ด้วยนะครับ